คืนที่เสียงยังไม่จางหาย ทุกคืนที่ฝนตก จะมีเสียงหนึ่งที่กลับมาอีกครั้ง เรื่องราวที่เล่าซ้ำแต่ไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นคนเล่าครั้งแรก คุณกำลังเข้าสู่รายการที่จะทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียวในความมืด เรื่องเล่าตำนานผี ทุกเสียงทุกคำล้วนมีที่มา และคืนนี้เราจะพาคุณไปฟังในที่ที่เสียงนั้นเริ่มต้นขึ้น
เรื่องคืนเฝ้าเพื่อน เรื่องนี้ส่งมาจากคุณเมตุลครับ คุณเมตุลเล่าว่า สมัยเรียนเพื่อนผมขี่มอไซค์ล้มตอนกลางคืน ผมก็พาเขาไปโรงพยาบาลแถวๆนครปฐมที่ที่มีเสียงร่ำลือว่าผีดุนักดุหนา โดยปัจจุบันนี้มันได้กลายเป็นโรงพยาบาลร้างไปแล้ว พวกรายการผีต่างๆ ก็ชอบไปเดินสายกัน มาเข้าเรื่องกันต่อเลยครับ พอส่งเพื่อนเข้าไปทำแผลเย็บแผลเสร็จ หมอก็บอกให้นอนแอดมิดดูอาการทางสมองก่อน พยาบาลก็เข็นเพื่อนไปที่ห้องผู้ป่วยรวม ผมก็บอกเพื่อนว่า กูกลับหอไปอาบน้ำก่อนนะ เช้าจะมาเยี่ยม แล้วจะเก็บเสื้อผ้ามานอนเป็นเพื่อน วันต่อมาผมก็ไปนอนเฝ้าเพื่อน ก็คุยกันปกติร่าเริงดี อาการมันไม่น่าห่วง ก็เลยบอก มึงนอนคนเดียวได้ใช่ปะ งั้นเรากลับนะ มันรีบจับมือผมแล้วบอก เฮ้ย นอนเป็นเพื่อนเราหน่อยดี นะนะ พรุ่งนี้หมอคงให้ออกแล้ว ผมก็ตกลง นอนก็นอน แล้วทีนี้ตอนกลางคืน ผมก็จะนอน โดยเอาที่นอนปิกนิกมาด้วย กะจะปูนอนกับพื้นข้างๆเตียงเพื่อน เพื่อนมันรีบบอก มึง เดี๋ยวดึกๆพอพยาบาลไม่เข้าตรวจแล้ว มึงขึ้นมานอนกับกูบนเตียงนี่ ผมก็บอกไม่เอา จะให้นอนเบียดกันทำไมวะ กูก็เอาที่นอนมา เดี๋ยวนอนพื้น เพื่อนมันก็บอก เอาน่านอนกับเรานะ นะ ผมก็ปฏิเสธไปอีก ไม่เอา เราจะปูที่นอนแล้ว ง่วง มันรีบดึงมือผมบอก งั้นนั่งหลับข้างๆเตียงเรานะเพื่อนนะ ผมก็ชักสงสัย มันเป็นอะไรของมัน เลยถามไปตรงๆ ไหนเล่ามา มีอะไร มันก็พูดไม่ค่อยเต็มเสียง บอกประมาณว่า เมื่อคืนมันนอนไม่หลับเลย เหมือนมีหนูหรือแมลงอะไรไม่รู้ใต้เตียง เสียงดังตลอดทั้งคืนเลย บางทีก็ชนขาเตียงจนสั่น นอนไม่หลับ ผมก้มลงไปมองใต้เตียง ก็ไม่เห็นมีอะไร เลยบอกคิดมาก รถล้มสมองกระทบกระเทือนแล้วมึงอะ แต่ด้วยความรำคาญ ผมก็เลยนั่งข้างเตียงมัน แล้วเอาหน้าฟุบลงที่นอน หลับไปด้วยความง่วง รู้สึกตัวอีกที ผมปวดหลังไปหมด สงสัยจะก้มนอนนานไปหน่อย ไม่เอาละ ปูที่นอนนอนพื้นดีกว่า ว่าแล้วก็จัดแจงปูที่นอน ก็ล้มตัวนอน ก็มองไปที่เพื่อน เห็นมันหลับสบายกรนเบาๆ ผมก็ล้มตัวลงนอน แต่ว่าในช่วงที่กำลังจะหลับอยู่นั้น อยู่ๆก็ได้ยินเสียงแกรกแกรกแกรกมาจากใต้เตียง เสียงมันเหมือนหนูหรือตัวอะไรกำลังเอาฟันแทะแทะบางอย่างอยู่ดังแกรกๆจนน่ารำคาญเหมือนที่เพื่อนบอกจริงๆด้วยผมเลยลืมตาหันไปมองใต้เตียงว่ามันเป็นหนูหรือตัวอะไรมาแทะอยู่ได้ พอหันไปก็เจอต้นตอของเสียงจริงๆแต่มันไม่ใช่หนู เท่านั้นล่ะผมรีบถีบตัวลุกขึ้นมาแล้วปลุกเพื่อนปรากฏเพื่อนมันตื่นลืมตาอยู่แล้ว มันบอกผมก่อนเลยนายเห็นหนูใช่เปล่าเราได้ยินเสียงมันแทะอะไรอีกแล้วผมบอกเออแต่มันไม่ใช่หนูว่ะลุกไหวเปล่ามันบอกไหวผมเลยรีบคว้าเสาน้ำเกลือแล้วจูงมันออกมาจากเตียงไปนั่งหน้าห้องพยาบาลพยาบาลก็ว่าอีกบอกให้กลับไปนอนที่เตียงผมบอกไม่ไปอ่ะผมจะนั่งตรงนี้จนเช้า พยาบาลก็ไล่ให้กลับไปที่เตียงอีกจนต้องยอมกลับไป เพื่อนก็ถาม มึงเป็นอะไรวะผมบอก เดี๋ยวค่อยบอก คืนนั้นผมไม่ได้หลับเลยให้เพื่อนนอนที่เตียงส่วนผมนั่งกับมันบนเตียงงอขาไม่กล้าเอาขาลงเลยนั่งสับประงกอยู่อย่างนั้นจนเช้า ส่วนไอ้เสียงแกรกๆนั่นก็ยังคงดังเป็นระยะระยะไม่ขาดเหมือนกัน จนรุ่งขึ้นหมอสั่งให้ออกจากโรงพยาบาลได้ผมนี่โล่งใจเลยไม่ต้องนอนเฝ้าอีกคืนไม่งั้นตายแน่ๆ ขากลับเพื่อนมันก็ถามผมว่า มึงเป็นอะไรวะเห็นอะไร ผมก็เลยบอกมันไป เสียงที่มึงได้ยินมันไม่ใช่หนูแต่กูเห็นคนแก่ผมยาวงอกทั้งหัวผอมๆใส่ชุดคนไข้กำลังใช้นิ้วเกาใต้เตียงมึงแกรกแกรกแกรก เท่านั้นแหละกูไม่อยู่แล้ว พอผมเล่าให้มันฟังมันถึงกับหน้าเจือนไปเลยแล้วยังมีคนเจอกันอีกเยอะที่โรงพยาบาลนี้รุ่นพี่ก็เคยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นปวดท้องอย่างหนักตอนกลางคืนกัดฟันขี่มอไซค์ไปโรงพยาบาลขณะนั่งรอหมออยู่บนรถเข็นปรากฏรถเข็นเปล่าๆที่จอดเรียงอยู่แถวนั้นก็เคลื่อนที่เองได้ทั้งที่ไม่มีลมและพื้นก็ไม่ได้ลาดเอียง มันไม่มีใครแกล้งแน่นอน และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่คันเดียวที่เคลื่อนที่ แต่มันวิ่งวนกันสนุกสนานเลย 2-3 คันรุ่นพี่บอกกูนี่หายปวดท้องอยากกลับหอเดี๋ยวนั้นเลยเฮี้ยนจริงอะไรจริง สุดท้ายโรงพยาบาลนี้ก็ต้องปิดตัวไปเพราะไม่ค่อยมีใครอยากไปใช้บริการ